สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการพระไตรปิฎกอ่านง่ายโดยมูลนิธิโพธิศาสตร์กับผมดรณัฐวุฒิวัชระคุณดิลก หรือดรแหลมวันนี้ก็มาบรรยาย เล่าเรื่อง พระสูตร ตามเคยนะครับพระสูตรนี้ก็คงอยู่ในพระสูตรที่ชื่อว่า สักกะ ปัญหาสูตรนะครับก็คือปัญหาปัญหา ของ ปัญหาคำถาม ของท้าวสักกะได้ถามกราบเรียน นะพระผู้มีพระภาคเจ้าถามปัญหาต่างๆ ครับเมื่อ ท้าวสักกะนะซึ่งขวนขวายอยากเข้าเฝ้าจนท่านได้เข้าเฝ้าแล้ว ได้ได้กล่าว ได้กล่าวทักทาย พระผู้มีพระภาคเรียบร้อยแล้ว ได้สนทนากับพระผู้มีพระภาคแล้วเนี่ย ว่าพระองค์นี้ตั้งใจมาจริงๆขวนขวาย แล้วก็ เข้ามาจำนวน พร้อมเทวดาจำนวนมากมาย นะครับเทวดาไม่เพียงในชั้นดาวดึงส์นะ นะ ยังอยู่ในชั้นที่ จตุมหาราชมีทั้ง มีเท้ามีพวกนาค นะครับ มีนาคคนทัน นะที่เข้ามาอยู่ด้วยเยอะแยะหมดนะครับพื้นที่ถ้ำเล็กๆแต่ในโลก ในโลกทิพย์แล้ว พื้นที่ที่ขรุขระของถ้ำก็กลายเป็นพื้นที่เรียบ นะพื้นถ้ำมันมืดแสงสว่างมืดกลายเป็นแสงสว่างที่มีสว่างไสวไปหมดนะครับ แล้วก็มีเทวเทพเทวดาทั้งหลายเนี่ยเต็มไปหมดเลยก็กว้างขวางมหาศาลนะครับ ก็หมายว่าเข้าเฝ้าแล้วก็สามารถนั้นแสงสว่างเนี่ยสว่างไปทั่ว นะ ของ ในถ้ำ อินทสาระเนี่ย ชาวบ้านที่อยู่ที่อภัสสันเนี่ย นะที่กรุงราชคฤห์เนี่ยก็แตกตื่นกันใหญ่เหมือนไฟไหม้ไหม้ป่าสว่างไสวไปทั้งขุนเขา นะครับ เมื่อเข้าเฝ้าแล้วได้โอกาสแล้วเพราะที่แล้วมาเนี่ยไม่ค่อยได้เข้าเฝ้า เที่ยวนี้ได้โอกาสเข้าเฝ้าแล้ว นะครับ ก็เลยเริ่มถามปัญหา ครับ ปัญหาแรกเนี่ย ที่ ที่ค่อนข้างจะเป็นปัญหาที่เกริ่นนำ ของปัญหา ที่อยากจะถามนะครับก็เป็นเรื่องของที่ชื่อว่า โคปกะเทพบุตร นะ ก็เลยเล่าเรื่องของของ เทพโคปกะเทพบุตรเนี่ยให้ฟัง ว่าเทพองค์นี้เนี่ย ได้มาเกิดอยู่ในเป็นเทพชั้นดาวดึงส์ นะครับ เดิมเนี่ย นะครับ เทพองค์นี้เนี่ย เป็นลูกของ เอ่อเจ้าของกรุงกบิลพัสความจริง เทพองค์นี้เป็นเทพบุตรนะบุตรหมายผู้ชายนะ เป็นเทพผู้ชายไม่ใช่นางฟ้า นะครับ ชื่อโคปกะเนี่ยเดิมเป็นผู้หญิงนะตอนจะเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยเป็นผู้หญิง นะครับชื่อว่าโคปิกา เป็นผู้หญิงกันเป็นลูกสาวของ ของ เอ่อในตระกูลเนี่ย ศากยวงศ์นะครับชื่อโคปิกาโคปิกานี่เลื่อมใสในพุทธศาสนามาก นะ เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับแต่ก็ ไม่อยากเป็นผู้หญิงอ่ะ อยากเป็นผู้ชาย แต่ก็เริ่มใสปฏิบัติธรรม อยู่ในนะปฏิบัติธรรม ผมเว้นวรรคผมตั้งคำถามว่าทำอะไร ถึงได้ไปเกิดชั้นดาวดึงส์หรือปัญหา ที่พระพุทธเจ้าที่ที่ท้าวสักกะจะถาม คล้ายๆคล้ายกับคราวที่แล้วเห็นนะว่า ว่าคนเนี่ยเวลาตายไปแล้วเนี่ย จะเกิดไปเทวดาชั้นไหน นะครับ ขึ้นอยู่ว่า ตายไปไปอยู่ในชั้นไหนขึ้นอยู่กับกรรมที่ตัวเองทำ ถ้ากรรมตัวเองทำ อะไรไว้ในชั้นไหนก็จะไปชั้นนั้น นะถ้ารักษาศีลเต็มที่เลยเนี่ยนะ บริบูรณ์เป็นศีลที่สะอาดเนี่ยในแต่ละขั้นเนี่ยก็จะเกิดชั้นเทวดา แต่ถ้าพร่องไปในบางเรื่องก็ไปก็อยู่ในชั้นที่ต่ำกว่า แต่ไม่ว่าเทวดา นะครับหรือชั้นที่เรียกว่าจาตุมหาราชซึ่งมีทั้งอสูร นะกุมภัณฑ์ แล้วก็ ทั้งยักษ์ทั้งอสูรทั้งกุมภัณฑ์แล้วก็ ทั้งนาคและคนธรรพ์เนี่ย คนเหล่านี้อยู่ชั้นที่ต่ำกว่า นะชั้นเทวดาก็มีสองชั้นนะฮะจาตุมหาราชิกาจะต่ำกว่า ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองคือชั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์ เทวดาชั้นดาวดึงส์นี่ชั้นที่สูงกว่า นะครับ ก็มีเทพมาหลายหลากแต่เทพที่ได้อยู่ได้ได้เข้าเฝ้าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ย นะครับโดยเฉพาะกรุงราชคฤห์เนี่ย นะที่มีคนมาเป็นเทวดาเป็นล้านคนนะ วันที่ผมบอกไปคราวที่แล้วเป็นหลายล้านคนเลยนะผมจำตัวเลขไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ นับเป็นสิบล้านหลายล้านคนมากนะครับ และในจำนวนเทวดาทั้งหมดเนี่ยเทวดาที่ที่เป็น หมายความว่าได้รับคำสั่งสอนและปฏิบัติธรรมเนี่ย นะครับ ในทางพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นเทวดาที่เด่นมากในชั้นดาวดึงส์ นะครับเพราะฉะนั้นการการที่ตัวเองทำกรรมอะไรไว้ ประพฤติปฏิบัติยังไงไว้ ก็จะได้เมื่อตายแล้วก็ไปเจอไปเกิดในสุคติภพที่แตกต่างกันไปในชั้นที่ต่างกัน กันไปเพราะฉะนั้นชั้นของเทพหรือจิตที่มันบริสุทธิ์กว่ากันเนี่ยมันจะมีชั้นของมัน นะฮะ นี่คือหมายความว่า อาจจะเป็น เป็นก็เลยจิตชั้นของจิตเนี่ยที่ต่างกันออกไป นะครับ นะ นางโคโคปิกาเนี่ย นะซึ่งเป็นธิดาของสักยะ สักยะธิดาเนี่ย หลังจากตายแล้วก็เกิดขึ้นในสวรรค์ที่เรียกว่าชั้นดาวดึงส์ นะครับ แล้วไปกลุ่มคนเนี่ยถ้าเราไปพูดเรื่อง เทวสภากลุ่มคนที่เป็น นับถือพระพุทธธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะครับที่รับฟังคำสั่งสอนพระเจ้าปฏิบัติเนี่ยก็จะเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ที่เด่นที่สุดในกลุ่มเทวดาทั้งหมด นะครับ นะพอขึ้นไปเนี่ย ในขณะเดียวกันเนี่ยพอขึ้นไปบนเทวดาดาวดึงส์เนี่ยก็เห็นภิกษุสาม สามรูปเนี่ย นะซึ่งเป็น ซึ่งประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย เป็นลูกศิษย์ของพระผู้มีพระภาคซึ่งเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปรากฏว่า นะทั้งสามคนเนี่ย ทั้งสามรูปเนี่ยอยู่ในสวรรค์ชั้นไหนมา อยู่ในสวรรค์ชั้น จตุมหาราชชั้นที่ต่ำกว่า ทั้งทั้งเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านะเป็นพระด้วย นะครับเวลาตายไปลักษณะเนี่ย ปรากฏว่าภิกษุสามรูปเนี่ย ก็อยู่ในสวรรค์ชั้นล่างมีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดก็อสูรก็น่าเกลียดอยู่แล้ว นะไม่สวยงามแบบ แบบ แบบ เทพธิดาแต่กับไม่สวยงามแบบโคปิกะ นะเทพธิดาไอ้เทพเป็นไอ้ธิดาของสายวงศ์เพราะเกิดมาเนื่องจากตัวเองเนี่ยอยากเป็นชายเกิดมากลายเป็นเทพบุตรเลยตามความปรารถนา นะครับก็กลายเป็นเทพบุตรชื่อว่าแทนที่ว่าโคปิกะก็เปลี่ยนว่าโคปกะ เทพบุตรนะครับก็กล่าวถึงภิกษุสามรูปอยู่ใกล้ชิดองค์แท้ๆพระพุทธเจ้าแท้ๆเลยปรากฏว่าอยู่ในชั้นที่ต่ำกว่าและมีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดอัปลักษณ์ <laughs> ไปเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมพอเจอกันที่ที่ประชุมเนี่ย นะในหมู่เทวดาทั้งหลายก็มีพวกเทวดาชั้นล่างลงไปกับชั้นดาวดึงส์นี่มาประชุมกันก็เห็นพวกเหล่านี้ไว้ พวกเธอเนี่ยทำไม เป็นพระนะ เป็นพระใกล้ชิดพระพุทธองค์เนี่ย นะกับพระพุทธปฏิบัติไม่ได้แล้วมาอยู่เทวดาที่ต่ำกว่าชั้นอีก นะ นะปรากฏว่าเทพชนทันทั้งสามเนี่ยเมื่อถูกตักเตือน เช่นนั้นเนี่ย นะก็เข้าใจได้ ปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ย นะครับเมื่อถูกตักเตือนแล้ว นะก็ไปปฏิบัติเลย ปฏิบัติธรรม นะ จนทั้งบรรลุ นะครับได้ได้ฌานก็สามารถก้าวขึ้นไปสู่เทวดาชั้นพรหมเลย เออไม่ธรรมดานะ นะ เข้าสู่ชั้นชั้นพรหมเลยเทวดาเนี่ยมันมีหลายชั้นมากนะครับชั้นล่างสุดเนี่ยก็คือจาตุมหาราชาชั้นถัดมาคือดาวดึงส์ นะชั้นสูงสุดคือปรนิมิตสวัตตี นะเหนือกว่าชั้นดุสิตไปอีกแต่หลังจากนั้นคือชั้นพรหม นะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นสองคนเนี่ยได้ขึ้นชั้นพรหมเลยส่วนอีกคนนึงปฏิบัติไม่ได้เป็นเป็นพระภิกษุก็อยู่ใน ชั้น หน้าตาน่าเกลียดเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ขึ้นชั้นพรหมเลยชั้นพรหมมันเหนือชั้นเทพทุกชั้นนะ อยู่ชั้นสูงสูงเหนือกว่าเทพชั้นสูงสุดด้วย นะครับหลังจากปฏิบัติแล้วด้วยการตักเตือนของ โคปกะเทพบุตรเนี่ย ตักเตือนก็ได้บรรลุเลยหลังจากนั้นบรรลุปฏิบัติธรรมแล้วก็บรรลุเลยนี่คือสาวกของพระผู้มีพระภาคเนี่ยถึงแม้ชั้นต่ำหลังจากสะกิดใจมีคนตักเตือนแล้วก็สามารถบรรลุได้แต่คนที่ไม่สามารถมีทิฏฐิอาจจะอยู่ที่เดิมนั่น นะ มีเหมือนกันนะอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าเถอะบางทีก็ไม่ถึงเหมือนกันนะอยู่ชั้นเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ว่าผู้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติไม่ใช่อยู่กับการใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้า นะครับ คนที่ไม่ใกล้ชิดคนใกล้ชิดไม่ปฏิบัติเนี่ยมันก็ไม่ได้ นะ ได้แก่ตัวเองนะครับ นะครับนี่ก็ก็ก็พูดถึงสิ่งเหล่านี้ให้ฟัง นะ ก็ เอ่อเอ่อ ก็ ท้าวสักกะ ดียกตัวอย่างโคปิกะ นะกลายเป็น โคปิกะที่เป็นธิดาสักยวงศ์ แล้วตายแล้วได้เกิดเกิดเป็นเทพบุตรมีรูปร่างหน้าตาสวยงามและกลายเป็นผู้ชายด้วย จากการผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้ชายด้วยตามเพศที่ตัวต้องการ นะก็ได้อยู่ในชั้นที่เรียกว่าดาวดึงส์ส่วนพระภิกษุสามรูปเนี่ย นะก็ไปอยู่ชั้นที่ต่ำกว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอได้ถูกตักเตือนภิกษุสองรูปก็บรรลุ นะในชั้นที่เรียกชั้นพรหม นะครับ อีกคนนึงก็อยู่ชั้นเดิมนั่นแหละ นะครับแต่นี้ ยังไงล่ะแต่ละคนทำไมบางคนเนี่ยอยู่ชั้นนั่นบางคนอยู่ อยู่ชั้นพรหม นะครับในคำตอบนี่ที่ที่พูดก็คือว่า โคปิกะบอกว่าท่านผู้นิรโทษ ทั้งหลายพวกท่านหันหน้าไปทางไหนตอนนี้กล่าวเตือนพระภิกษุนะ ทั้งที่ได้ฟังพระธรรมของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแล้ว เราเป็นหญิงเองเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับรักษาศีลให้บริบูรณ์ ท่านผู้ชมครับ รักษาศีลให้บริบูรณ์ ศีลเป็นเรื่องสำคัญมากที่ผมกล่าวในพระสูตรทั้งหลายเนี่ยศีลสมาธิปัญญาพระเจ้าเริ่มจากศีลทั้งหมด นะถ้าศีลของพระภิกษุเนี่ย นะ เป็นศีลที่ ตั้งแต่จุลศีลมัชฌิมศีลและมหาศีลศีลขั้นต้นขั้นกลางขั้นปลาย นะครับ รักษาศีลขั้นต้นคืออะไรครับ ก็คือห้าม ยกอย่างเช่นห้ามฆ่าสัตว์ศีลขั้นกลางคืออะไรครับห้ามพรากพืชพวกคือตัดต้นไม้ทำลายต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยนะเป็นศีลขั้นกลางว่าห้าม ศีลขั้นสูงก็คือว่าเดรัจฉานวิชาทั้งหลายห้ามทำ เอาให้ออกฤทธิ์หากินกับเดรัจฉานหาอามิตรเนี่ยนะจากความโลภจากการกระทำที่ผิดผิดพวกเดรัจฉานพวกพรมน้ำมนต์อะไรต่างๆสารพัดเนี่ยเล่นเวทมนต์คาถา ครับออกฤทธิ์ออกแสดงต่างๆเนี่ยพวกนี้พระเจ้าห้าม นะครับถ้าปฏิบัตินี่ก็ไม่ถึง นี่รักษาศีลที่บริสุทธิ์ ใครรักษาศีลได้บริสุทธิ์คนนั้นได้เกิดเป็นเทวดา ขั้นต่ำอยู่ใน ชั้นชั้นเดียว ชั้นดาวดึงส์ นะครับเทวดาชั้นสองรักษาศีล นะ นะ เมื่อตายแล้ว ก็อยู่ในเทวดาที่ยังมีกามสุขนะ นะมีกามสุขเขาเรียกกามคุณห้า กามคุณห้าคืออะไรครับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสห้า ครบถ้วนหมด นะเพราะฉะนั้นในเทวดานะครับ เทวดานี่ก็มี มีมีสัมผัสเหมือนกับคนเลยเหมือนกับมนุษย์เลย อยู่ในเทวดานี่ไม่ไม่ใช่เป็นอันนั้นนะเหมือนมนุษย์ทุกอย่าง นะครับมีรูปร่างเสียงเสียงสัมผัสหมดแต่ทั้งหมดเป็นกายทิพย์ เป็นรสทิพย์เสียงทิพย์นะทั้งหมดเนี่ยเป็นรสทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นหอมทิพย์ นะทุกอย่างเป็นทิพย์ไปหมด นี่คือสวรรค์ท่านท่านเทพทั้งหมด นะท่านผู้ชมครับ ยังมีกามคุณอยู่ แต่เป็นกามคุณที่เป็นสุข นะครับปฏิบัติแล้วเนี่ย นะรูปร่างหน้าตาก็สวย มีรัศมีผ่องใสมีเสื้อผ้ามีนิวาสถานที่ดีครบเครื่องหมดครับ นะฮะเป็นกายเรียกกายทิพย์ นะ นะเทวดาเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำบุญทำอะไรต่างๆเนี่ยเทวดาก็รับรับนะ รับกลิ่นหอมกลิ่นอะไรต่างๆทำไปแล้วก็ก็มีเขาเรียกว่ามีอายตนะทั้งห้านี่ครบสมบูรณ์ มีอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนกับเป็นมนุษย์เลยแต่ทั้งหมดนี่เป็นกายทิพย์ นะครับนี่คือเทวดา ครับมีกามสุขห้าอย่างเหมือนกัน นะครับแต่เป็นกามที่มีความสุข นะครับไอ้นี่คือสิ่งนี้ หลังจากนั้นก็บอกว่า เนี่ยรักษาศีลให้บริบูรณ์ เหนือหน่ายความรู้สึกเป็นหญิงปรารถนาเป็นชายหลังจากตายแล้วก็เกิดในสุคติโลกสวรรค์ ครับได้อยู่ร่วมกับพวกเทพชั้นดาวดึงส์เป็นบุตรของท้าวสักกะจอมเทพ ครับในที่นี้เทพรู้จักเราอย่างนี้ว่าโคปกะเทพบุตรส่วนถ้าพวกท่านนี่กล่าวถึงภิกษุสามรูปเนี่ยส่วนพวกท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาค มาเกิดในคนธรรพ์ซึ่งเป็นชั้นต่ำเกิดเป็นคนธรรพ์พระภิกษุรูปนี้เกิดเป็นคนธรรพ์ซะพวกเราได้เห็นผู้ร่วมประพฤติธรรมที่มาเกิดที่มาเกิดในหมู่คนธรรพ์ซึ่งเป็นเทพชั้นต่ำกว่ามีรูปร่างไม่น่าดูเลย นะนี่คือการตักเตือน นะครับนะเพราะการที่พระสักกะเล่าให้ฟังก็เป็นการเล่าให้ฟังว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ยใครปฏิบัติปฏิบัติก็ได้สิ่งนี้ นะครับแม้แต่สาวกของพระพุทธเจ้าก็เลยก็ไม่ได้ เกิดมาก็เป็นอย่างนั้นกลายเป็นคนธรรพ์ด้วย แต่หลังจากน่าเกลียดด้วยไม่ใช่ ไม่ใช่น่าน่าเกลียดด้วยรูปร่างพระอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่หมายว่าจะเกิดเป็นเทพแล้วชั้นสูงสุดมันขึ้นอยู่ตัวเองปฏิบัติยังไง พอดีโคปกะเทพบุตรนี่ตักเตือน หลังจากนั้นไปประพฤติว่าสองสามองค์เนี่ยสามรูปเนี่ยสองรูปเนี่ยขึ้นสวรรค์ชั้นพรหมเลยเหนือกว่าชั้นเทพอีก นะชั้นพรหมหมายความว่าไง เทพเนี่ยชั้นเทพเนี่ยมีมีกามคุณห้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเหมือนกันหมดทุกอย่างเหมือนกับคนเลยแหละแต่กายละเอียดเป็นกายทิพย์ นะครับนะแต่ชั้นพรหมนี่ไม่มีนะ ชั้นพรหม หลังจากที่เล่าเล่าเรื่องนี้ขึ้นมานะ ได้เห็นผล ของผู้ที่รักษาศีลเนี่ย นะครับ รักษาศีลสมบูรณ์ด้วยศีลเนี่ยได้เป็นเทวดาตายแล้วเป็นเทวดา คนที่ศีลไม่ครบ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแม้เป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับพระผู้มีพระภาคแล้วก็ยังอยู่ใน ขั้นที่เรียกว่า ชั้นทนทัน เพราะฉะนั้นกรรมเนี่ย นะกรรมที่ทำเนี่ย ก็เป็นตัวตัดสินเมื่อตายไปแล้วเนี่ยว่าตัวเองจะไปจะไปเกิด ในสุคติภพในชั้นไหนก็ในสุคติภพนั้น นะครับ ก็บอกว่าคนที่รักษาศีลเนี่ยจะไปเกิดสมบูรณ์ในศีลเนี่ยครบศีลเนี่ย ก็จะเกิดไปในสวรรค์ชั้นเทพ นะ เทพที่สำคัญคือเทพชั้นดาวดึงส์ ส่วนศีลที่ไม่ไม่ครบไม่ก็พร่องพร่องไปนะก็อยู่ในชั้นที่ต่ำเป็นเทพเหมือนกันชั้นที่ต่ำกว่าดาวดึงส์นะครับนี่คือ ทำกรรมอะไรเนี่ยเวลาตายไปก็ก็อยู่ในภพในชาติในชั้นเทวดาที่ต่างกันตามระดับชั้นตัวเองจะทำไป นะครับ โคปกะ เทพบุตรนะจากโคปิกะก็กลายเป็นโคปกะเทพโคปกะเทพบุตรเนี่ย ก็ได้ยกอย่าง นะ นะโดย โดยท้าวสักกะเนี่ย ว่าว่ากรรมเนี่ยให้ผล หลังจากตายไปแล้วให้ผลในชั้นต่างๆเลยนะครับ ก็ เมื่อเล่าเช่นนี้ก็อยากจะถามพระผู้มีก็ยังมีปัญหา จะถาม พระผู้มีพระภาคต่อไป เหมือนกับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มองลึกไปอีกว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะกรรมหรือเปล่าหรือยังไงแต่การปฏิบัติคือรักษาอยู่เพราะกรรมอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยถาม ถึงในประเด็นที่ท้าวสักกะว่าอะไรเป็นเครื่องผูกพันสัตว์ทั้งหลาย ในเกิดเป็นภพในภพชาติต่างๆเพราะอะไร เจาะลึกลงไปอีกนะครับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นคำถามในบทต่อๆไปวันนี้ก็กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ